สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่นะครับผมเป็นที่แปลงใหญ่เลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 20กว่าไร่นะครับผม แล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยนะครับผมอยู่ในเขตของโซนนิคมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผมครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะผมก็ที่ดิน เนื้อที่ทั้งหมดเลยประมาณ 21 ไร่ 2 งานนะครับผมกับอีก 1 ตารางวานะครับผม ที่ดินเป็น ที่ดิน มี 3 โฉนดด้วยกันนะครับผม เป็นโฉนดคุดแดงนส4จเลยนะครับ ที่ดินเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของ ตำบลหนองโพงนะครับผมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ก็ ที่จะติดถนนลาดยางเลยนะครับผมติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับผม ถนนเส้นนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นที่ไป นิคมโรจนะได้นะครับผม แล้วก็ไปหมู่บ้านน่าจะเป็นบ้านหนองหัวช้างนะครับผมข้างในก็จะมีบริษัทนะครับผมบ้านจัดสรรนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ที่แปลงนี้นะครับก็ นี่นะครับผมก็จะติดบ้านจัดสรรด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็จะเข้ามาจากถนนเส้นหลักเลยนะครับ เส้นถนนเส้น3078นะครับผมเส้น ระเบาะไผ่ที่ไป นู่นนะครับประจันตคามนะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนเส้นหลักเพียง น่าจะประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณสัก100 ถึง 200 เมตรนะครับที่ลูกค้าได้เห็นอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมถนนเส้นหลักเลยนะครับ เนี่ยที่เห็นรถวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นหลักเส้น3078นะครับผมถนนเส้น ที่ไป โคกขวางนะครับผมตรงนี้ก็จะไปโคกขวางนะครับแล้วก็จะทะลุ ไป ผ่านตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็ เข้าตัวประจันตคามนะครับผมมาทางนี้ก็จะไป ทะลุถนนเส้น304นะครับผมถนนตรงหมู่บ้าน ละบ่อไผ่นะครับผมซึ่งก็จะห่าง บ้านละไผ่ก็ไม่ไกลนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณถึง 4-5 กิโลเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูหลักเขตกันเลยนะครับ หลักเขตหลักหมุดที่ดินแปลงนี้ก็อาจจะต้องสอบเขตใหม่สัก ทีนะครับผมเพราะว่าที่ผมลองเดินดูไม่หาหลักเขตหลักหมุดไม่เจอนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบ้านจัดสรรที่เขาสร้างขายกันนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างนิคมโรจนะนะครับผมก็อยู่ราวๆประมาณ 14-15 กิโลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าอยู่ในเขตของ โซนนิคมนะครับ แล้วก็ห่างนิคม304น่าจะ พอๆกันนะครับผมประมาณ10กว่ากิโลเหมือนกันนะครับ นี่ครับตรงนี้เราเห็นถนนหลักเส้น3078อยู่นะครับ นี่เขาก็ นะครับเป็นบ้านจัดสรร หลักเขตเราก็จะเป็น ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ที่เข้าไปจะเป็น ทางสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ อบต.เขาก็ขุด คลองน้ำด้วยนะครับนี่นะครับผม เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับ เป็นคลองขุดนะครับผม คลองขุดซึ่ง เดิม ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ ทางอบต.เขาก็ขุดคลองตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็นคลองด้านข้างที่นะครับ นี่นะครับผมเขตเราก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับตรงนี้เป็นเว้นด้านหน้าที่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะผมหน้ากว้างสวยมากเลยนะครับผม อยู่ราวๆประมาณ280 ถึง 290 เมตรเลยนะครับผมเกือบ300 เมตรเลยนะครับผม ถือว่าหน้ากว้างโอเคมากเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็น ถนนที่เข้าไป บ้านหนองหูช้างนะครับผมนี่นะครับ เขตนี้ก็คือเขตบ้านหนองหูช้างเลยนะครับ นี่นะครับผม ที่ดิน พื้นที่ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับผม ก็จะมีสีม่วง บางจุดเท่านั้นนะครับผมตรงนี้เลยแปลงนี้ไปนะครับจะเป็นบริษัทอยู่ก็จะเป็นสีม่วงด้วยนะครับ ก็ พื้นที่ก็ แต่แปลงที่จะขายก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็ยังทำ บ้านจัดสรรอะไรได้นะครับผม ครับเขตนี้ก็ ถือว่า เป็นโซนธุรกิจอีกโซนนึงเหมือนกันนะครับผมที่ หลายๆท่านกำลังมองหาอยู่นะครับ นี่นะครับผมแปลงที่จะขายนะครับผมพื้นที่ปัจจุบันก็เป็นพื้นที่นาตามที่ได้เห็นนะครับผม นี่นะครับถึงนู่นเลยนะครับผม ตามแนว ที่เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับ ที่ดินมี3โฉนดอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับผม แปลงนี้แปลงแรกนะครับก็ที่ดินเนื้อที่3ไร่ ที่ดินเนื้อที่5ไร่3งาน กับอีก52ตารางวานะครับผมแปลงแรก แล้วก็แปลงที่2อยู่ด้านในนู่นนะครับผมนู่นนะฮะ ก็ที่ดินเนื้อที่น่าอยู่ราวๆประมาณสัก9ไร่นะครับผม9ไร่กว่า9ไร่กับอีก70กว่าตารางวานะครับผม แล้วก็อีกแปลงนะครับผมก็ติดถนนลาดยางเหมือนกันนะครับเนื้อที่ประมาณ6ไร่1งานนะครับผม พื้นที่ที่ติด ถนนลาดยางนะครับผมก็จะมี2โฉนดนะครับผมที่ดินเนื้อที่5ไร่3งานกับ6ไร่1งานนะครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่ เป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะครับผมก็ ต้องขายรวมแปลงนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ ก็จะมีทางสาธารณประโยชน์เข้าเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นพื้นที่เป็นคลองเฉยๆที่เข้าไปนะครับแล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่คันนาเฉยๆนะครับ ก็เลยต้องขายรวมแปลงเลยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับยัง ตอนนี้ผมยังเดินอยู่น่าจะเป็นแปลงแรกนะครับผมเนื้อที่5ไร่กว่านะครับ เขตพื้นที่5ไร่ก็จะ ถึงประมาณ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคันนานะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นคันนานะครับผมตรงนี้แปลง5ไร่เศษนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแปลง9ไร่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นแปลงที่3แล้วนะครับผมแปลงพื้นที่6ไร่1งานครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของแปลง6ไร่นะครับ ก็ ถือว่าสวยนะครับผมที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างก็สวยด้วย280 290 เมตร ก็ถือว่าหน้ากว้างได้โอเคมากเลยนะครับผม นี่นะครับ จริงๆมาบริเวณนี้ก็จะขาย ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผมได้โฉนดมาทุกแปลงละ ก็ว่าจะ ทยอยรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผม ก็พื้นที่บริเวณนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสักเกือบ300กว่าไร่นะครับผม นี่นะครับ เผื่อในทุนท่านไหนนะครับผมอยากได้พื้นที่ โซนนี้แปลงใหญ่นะครับ ซึ่งเขตนี้ ก็ประมาณเกือบ300ไร่เลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็ขายนะครับผมน่าจะประมาณสัก30กว่าไร่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็ข้างๆแปลงก็30กว่าไร่เหมือนกันนะครับ ตรงข้ามแล้วก็ลึกลงไปนู่นนะครับผมหลายแปลงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมทยอยรีวิวให้ลูกค้า ได้ดู แต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับผม แล้วก็ราคาแต่ละแปลงก็ ไม่เท่ากันนะครับผมก็จะมีพื้นที่ที่ติด ด้านหน้านะครับผม ที่เป็นติดถนนลาดยางนะครับก็อาจจะราคาสูงกว่านะครับ นี่นะครับผมก็ ยังอยู่ แปลง6 ไร่นะครับผม เขตก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะมีคันนากั้นอยู่นะครับ แปลง6 ไร่นะครับผมถ้าจะแบ่งขายออกมา จริงๆก็สามารถแบ่งได้นะครับ แต่พื้นที่แต่ว่าแปลงไม่สวยนะครับ เผื่อถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ประมาณ6 ไร่ แปลงนี้ก็สามารถ แบ่งขายออกมาให้ได้นะครับผม แต่ รูปแปลงไม่สวยนะครับผมมันจะมา ถ้า นะครับเสียงรถเสียงดังมากเลยครับก็ แปลง6 ไร่นะครับผมก็ตรงนี้มัน รูปแปลงนะฮะลักษณะของรูปแปลงมันไม่สวยมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันก็จะโค้งๆงอๆเข้าไปอย่างนี้นะครับผมมันก็เลย ถ้าจะตัดขาย6 ไร่ ก็สามารถตัดได้นะครับแต่ว่ามา อาจจะวางแปลนหรือวางทำ สร้างบ้านขายหรืออะไรต่างๆก็อาจจะ ไม่สวยนะครับผมอาจจะเสียพื้นที่ไปหลายเลยนะครับ ก็เลยอยากจะขายรวมแปลงกันเลยนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดประมาณ20กว่าไร่นะครับผม21ไร่นะครับผม ก็มีรถวิ่งตลอดนะครับผมเส้นนี้เป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็สามารถไป นิคมโรจนะได้ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็พาลูกค้าเดินดู บริเวณด้านหน้าที่นะครับผมแล้วก็ ด้านไหนก็คงไม่ได้พาเข้าไปชมนะครับเพราะว่าที่ดินเป็นพื้นที่นาทั้งหมดเลยนะครับก็ ให้ลูกค้าดู แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ ก็ด้านหลังก็เป็นป่าไม้ธรรมชาติเฉยๆนะครับผม แล้วก็น่าจะมีคลองด้วยนะครับผม ถือ พื้นที่ทำเลผมว่าเหมาะมากนะครับผมถ้าลูกค้า ท่านไหนอยากได้พื้นที่ประมาณ 20-30 ไร่เพื่อทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับผม แปลงนี้เหมาะเลยนะครับก็ ด้วยทำเลนะครับแล้วก็พื้นที่ มีคลองด้วยนะครับธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากนิคมทั้งนิคมโรจนะแล้วก็นิคม304นะครับ ตลาดก็ไม่ไกลนะครับผมเป็นตลาดระเบาะไผ่นะครับผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง 3-4 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ทำเลบ้านจัดสรรนะครับผมโอเคเลยนะครับ ครับก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมที่ดินเนื้อที่ 21 ไร่ 2 งานนะครับ กับอีก 1 ตารางวานะครับผม ราคาที่ตั้งขายไว้อยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับผมซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถ ต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 นะครับ 1565963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 ครับ 9469789 นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับผม ยังไงก็ กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ลูกค้าจะได้ รับชม พื้นที่ก่อนใครนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ